ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่ชายแดนแม่สอด เพื่อให้กำลังใจกำลังพลและประชาชนในพื้นที่จังหวัดตาก เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาที่ผ่านมา พลเอกจีรัชญ์ บุญชยา ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมคณะได้ลงพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เพื่อตรวจเยี่ยมผลการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม พร้อมเยี่ยมเยือนประชาชน คณะครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านแม่กืดหลวง กันชัยมิตรภาพที่ หนึ่งแปดสอง ตำบลแม่กาสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เพื่อนำอุปกรณ์กีฬาและน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทย จำนวน หนึ่งพัน ขวด มามอบให้กับคณะครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านแม่กืดหลวง กันชัยมิตรภาพที่ หนึ่งแปดสอง โดยมีนายธวัชชัยอ่อนสาร ปลัดอำเภอ กลุ่มงานความมั่นคงอำเภอแม่สอด และพันเอกยศศักดิ์บรรเทา ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำกำลังพลของหน่วย พร้อมด้วย นายสมยศยิ่งเมธี ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายปาริชาติ เขียวชะอ่อน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่กืดหลวง ร่วมให้การต้อนรับ พร้อมนำเยี่ยมชม นิทรรศการของโรงเรียน และกลุ่มสตรี กลุ่มอาชีพ กล้วยอบแม่ละออ บ้านแม่กืดหลวง ตำบลแม่กาสา จากนั้นได้เดินทางมายังหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเพื่อให้โอวาทแก่กำลังพล เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับเหล่าทหารหาญพร้อมร่วมสักการะรูปปั้นพระท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ร่วมถ่ายภาพกับกำลังพล และตรวจความพร้อมของชุด สบพ กำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม เยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ ชมโครงการฟาร์มตัวอย่าง นทพ สาม โคกหนองนา บานาน่าโมเดล ก่อนเดินทางไปตรวจงาน พื้นที่โครงการพัฒนาเบ็ดเสร็จ ลุ่มน้ำสาขาแม่ปิง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อหาแนวทางพัฒนาคุณภาพชีวิต ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ตามแนวทางชายแดน ให้มีความมั่นคงและยั่งยืนยิ่งขึ้น โดยการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจทหารนักพัฒนาในครั้งนี้ได้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด